สวัสดีจ้า สวัสดีน้องๆ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกคนวันนี้ป้ามี่จะนำทุกคนมาเข้าครัวนะคะ วันนี้ป้ามี่ก็มีเบคอนเห็ดหอมจ้ะ ไปกันจ้ะ ไปเข้าครัวด้วยกัน หิวแล้วจ้ะ โอเค ป้ามี่ก็มีใส่กระเทียม นำก่อนเลยนะคะ ใส่กระเทียมแล้วก็ เห็ดหอมป้ามี่จะไป ลวกน้ำนะคะ ดับกลิ่นก่อนนะคะ ลวกน้ำร้อนนั่นเองนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วพอแห้งเสร็จป้ามี่ก็จะเอามาผัดกับ ให้เขาแห้งนิดหนึ่งลวนให้แห้งนั่นเองนะคะ แล้วก็พริกไทยกับซีอิ๊วขาวลงไปเพื่อดับกลิ่นเห็ดนั่นเองนะคะ ทำง่ายๆนะจ๊ะน้องๆ นี่คือวิธีการที่ไม่ให้เห็ดเขาแบบว่า เพราะว่าบางคนนั้นแพ้กลิ่นเห็ดนะคะป้ามี่เองก็แพ้กลิ่นเห็ด แต่ก็ชอบทานนะคะ ชอบทานเห็ด โอเค กระเทียมก็ไม่อยากให้ไฟแรงเกินไปนิดหนึ่ง อันนี้เป็นกระเทียมสับ เมื่อวานนี้ป้ามี่พูดผิดนะคะ กระเทียมสับกับกระเทียมสไลด์ก็พูดสับกันค่ะ ขออภัยนะคะ <laughs> ถ้าใครได้ชมคลิปเมื่อวานนี้พูดผิดค่ะ พูดผิดค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ขี้หลงขี้ลืมเนาะ แต่อันนี้เป็นกระเทียมสับแน่นอนจ้ะ โอเค ก็ประมาณนี้จ้ะ คือ เบคอนป้ามี่ก็จะนำไป ลีนเอาน้ำมันออกสักนิดหนึ่ง แล้วก็มาหมักนะคะ ถ้าเราไม่หมักนะคะ เดี๋ยวเบคอนจะแข็งไปนะคะ โอเค กระเทียมหอมแล้วป้ามี่ก็จะใช้ คือทานเผ็ดไม่ได้ก็เป็นพริกหลอกเลยนะคะ ว่าเผ็ดนะคะ จริงไม่เผ็ดนะคะ ป้ามี่ก็จะใช้พริกตัวนี้เลย พริกชี้ฟ้าเลยนะคะ พริกชี้ฟ้าเลยค่ะน้องๆ เพราะว่า ถ้าจะให้อร่อยนะคะ จะต้องเป็นพริกสนก็ได้นะคะ ที่มันเผ็ดๆนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เป็นเบคอนที่สุกแล้วนะคะ ป้ามี่ก็หมักแล้ว ประมาณนี้นะคะ หมูเราสุกแล้วนะคะ หมูและเห็ดก็สุกแล้วนะคะน้องๆ ตัวนี้ทำไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป คือเราใช้ไม่หมดเราก็ไปแช่เย็นได้นะคะ เห็ดหอมใช้ประมาณนี้ ป้ามี่ใช้ตะหลิวใหญ่ไปนิดนึง เลยจ้ะ ทำไม่ยากนะคะ นี่ค่ะเป็นเบคอนที่เรา ไปรีดน้ำมันออกแล้วก็หมักให้มันนุ่มนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่าเบคอนก็มีน้ำมันอยู่แล้ว ก็เราก็จะเติม น้ำซอกลงไปหน่อยนะคะ ไม่ให้เขาแห้งเกิน ประมาณนี้เลยน้ำขลุกขลิกนะคะน้องๆ เลิกงานแล้วก็มาทำอาหารทานเองนะคะ เป็นซีอิ๊วขาว เพราะว่าป้ามี่หมักซอสทุกอย่างก็หมักลงไปในหมูแล้วนะคะ น้องๆก็ไม่จำเป็นต้องไปปรุงอะไรเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าเราหมักได้ที่แล้วนะคะ เห็ดทุกอย่างสุกแล้ว ทีนี้เราก็ จะมามีผักนิดนึง ต้นหอมนะคะ ต้นหอมก็แล้วแต่ชอบนะคะ ชอบมากก็ใส่เยอะนิดนึง หอมมากเลย ใช้ผัดแต่พอ ให้เขานิ่มนิดหนึ่งก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผักเขาจะ นิ่มเกินไปก็จะไม่อร่อยเนาะ ไม่กรอบนะคะ โอเค เราปิดเตาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานนะคะ ผัดไม่ต้องตัวนี้จะไม่มีน้ำเยอะนะคะ น้องๆค่ะ ตอนนี้จะผัดแห้งๆนะคะ ปิดเตาเลยจ้า ขอบคุณ FC เก่าใหม่ของป้ามี่ด้วยนะคะ ขอบคุณน้องๆ ขอบคุณรุ่นจิ๋วด้วยนะคะ FC หลานๆของป้ามี่นะคะ ตัวเล็กตัวน้อยของป้ามี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเราไปที่จัดจานกันนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ